นูนความยาวโฟกัสสามสิบเซนนะครับเลนส์นูนความยาวโฟกัสสามสิบเซน ถ้ามีลำแสงขนานนะครับซึ่งมีทิศขนานกับแกนของเลนส์นะครับแล้วก็ตกกระทบนะครับขนานกับแกนของเลนส์นะฮะอันนี้คือแกนกลางของเลนส์นะฮะเส้นแกนกลางของเลนส์มันขนานกับเส้นแกนกลางของเลนส์นะครับเส้นแกนกลางของเลนส์เราเรียกว่าเส้นแกนมุขสำคัญโอเคไหมเส้นแกนกลางของเลนส์ตรงนี้เขาเรียกว่าเส้นแกนมุขสำคัญโอเคนะพูดง่ายๆก็คือมันเป็นลำแสงขนานตกกระทบเลนส์นะครับความกว้างของลำแสงนี้มีค่าเท่ากับห้าเซนความกว้างของลำแสงนี้นะครับมีค่าเท่ากับห้าเซน เขาถามว่าจะต้องเอาเลนส์เว้านะครับความยาวโฟกัสเหมาะสมเนี่ยเอามาวางห่างจากเลนส์นูนกี่เซน นะครับถามว่าต้องเอา เลนส์เว้าความยาวโฟกัสที่เหมาะสมเนี่ย ห่างจากเลนส์นูนกี่เซน หาระยะห่างนะครับนะ มันจึงจะทำให้ลำแสงที่ออกมาจากเลนส์เว้าเนี่ยออกมาเป็นลำแสงขนานนะครับ ทำให้ลำแสงที่ออกมาจากเลนส์เว้าตรงนี้ออกมาเป็นลำแสงขนานนะครับซึ่งมีความกว้างสองเซน เข้าใจปะ นะครับแสงตกกระทบตรงนี้ปั๊บหักเหนะครับแน่นอนครับมันต้องหักเหพุ่งมาลักษณะนี้แน่นอนนะครับ นะ อ่ะดูนะ แสงเนี่ยที่ออกจากเลนส์นูนเนี่ยนะครับแสงขนานเนี่ยนะครับมันต้องพุ่งไปไหน มันก็ต้องพุ่งไปตัดกันที่โฟกัสของเลนส์นูนไงจริงไหม ดูกันพี่ว่าตรงไหมเนี่ยฟึบอ่ะมันก็ต้องพุ่งไปนะครับ ถ้าไม่มีถ้าไม่มีไอ้นี่นะถ้าไม่มีเลนเลนเว้าเนี่ยนะมันจะพุ่งมา ถ้าไม่มีเลนเว้านะมันจะพุ่งมาแล้วก็มาตัดกันที่ไหนครับ ไม่ค่อยตรงเนาะอ่ะฟึบอ่ะโอเคนะนะครับพุ่งมาตัดกันที่จุดโฟกัสนะฮะ นะครับ โฟกัสของไอ้เลนส์นูนเนี่ยเท่าไหร่นะ สิบห้าเซนเอ้ยไม่ใช่ขอโทษ สามสิบเซนสามสิบเซนเพราะฉะนั้นนะ แสงมันจะวิ่งมาตรงเนี้ยระยะตรงนี้คือ สามสิบเซนนะครับ โอเคไหมครับ ถ้าไม่มีเลนส์เว้านะครับแสงจะมาตัดกันตรงนี้แสงจะมาตัดกันตรงนี้ แต่ทีนี้เขาบอกว่าให้เอาเลนส์เว้ามาใส่ใช่ไหมนะครับเอาเลนส์เว้ามาใส่ พอเลนส์เว้าใส่เข้าไปปั๊บ แสงมันจะไม่ตัดกันตรงนี้ละใช่ปะมันจะหักเหออกนะครับโจทย์บอกว่ามันหักเหเป็นลำขนานโจทย์บอกว่ามันหักเหเป็นลำขนาน โอเคนะ นะครับแสงที่ตกกระทบตรงนี้มันหักเหเป็นลำขนาน อ่ะโอเค นะครับ อ่ะถ้าแสงหักเหเป็นลำขนานความกว้างของมันโจทย์บอกว่าความกว้างคือ คือเท่าไหร่นะครับ สองเซนความกว้างของลำขนานนี้คือสองเซน นะครับ สิ่งที่โจทย์ถามคือระยะ x ตรงนี้ว่ามีค่าเท่าไหร่ระยะ x ตรงนี้ว่ามีค่าเท่าไหร่ ทำได้ไหม หาระยะ x น้องครับ เรารู้ไหมว่าระยะตรงนี้คือเท่าไหร่ ระยะตรงนี้ ไม่รู้ใช่ปะเออไม่รู้ทำได้ไหมหาได้ไหมหาระยะตรงนี้ก่อนได้ไหม หาได้นะหายังไงหาได้หาได้ยังไง น้องดูสินะครับอันเนี้ย ดูดูนะมันเป็นรูปสามเหลี่ยมไหม มันเป็นสามเหลี่ยมรูปใหญ่กับรูปเล็กมันซ้อนกันอยู่เห็นไหม อ่ะลายเงานิดนึง จะได้เห็นภาพชัดๆนะครับถ้ามีไฮไลท์นะเอาเอาไฮไลท์ขึ้นมาระบายสี นะครับตรงนี้มันเป็นสามเหลี่ยมใช่ไหมสามเหลี่ยมอันนี้สามเหลี่ยมรูปเล็กอันนี้เป็นสามเหลี่ยมรูปยังไง รูปใหญ่มันมีสามเหลี่ยมสองรูปทับกันอยู่เห็นไหม เห็นนะนะสามเหลี่ยมรูปใหญ่อันนี้สามเหลี่ยมรูปเล็ก นะครับหนูสามารถหาระยะตรงนี้ได้ หนูสามารถหาระยะตรงนี้ได้ ระยะตรงนี้ก็คือความยาวโฟกัสของเว้าระยะตรงนี้ก็คือความยาวโฟกัสของเว้าถูกไหม ถูกนะนะครับเพราะว่าแสงตัวนี้เป็นลำแสงขนานใช่ไหมนะครับ แสดงว่าแนวโน้มของมันเนี่ยแนวโน้มของมันเนี่ยมันพุ่งเข้าหาโฟกัสของใครครับพุ่งเข้าหาลำแสงต้องพุ่งเข้าหาโฟกัสของเว้านะครับถ้าลำแสงพุ่งเข้าหาโฟกัสของเว้ามันจะหักออกเป็นลำขนาน ถูกไหมถูกนะนะครับ เอาละ หาโฟกัสของเว้าซิว่ามีค่าเท่าไหร่ นะครับ หาระยะตรงนี้ เพราะว่าเราหาเข้าใจปะถ้าเราหาระยะตรงนี้ได้เรารู้ว่าระยะตรงนี้คือสามสิบระยะ x ตรงนี้ก็หาได้ก็คือเอาตรงนี้กับตรงนี้มาลบกันก็จะได้ระยะ x ไง นะครับ อ่ะ สามเหลี่ยมรูปใหญ่กับรูปเล็กนะเนี่ย อันนี้คือสองใช่ไหมอันนี้คือห้านะครับระยะตรงนี้คือห้า เราต้องการหาระยะตรงนี้นะโฟกัสของเว้านะตรงนี้ระยะตรงนี้ส่วนระยะตรงนี้คือระยะเท่าไหร่ สามสิบระยะตรงนี้คือสามสิบนะครับ อ่ะ F เว้านะครับ รูปเล็กนะครับอันนี้รูปเล็กนะครับแนวนี้แนวนอนหารด้วยแนวตั้งแนวนอนหารด้วยแนวตั้งนะครับ ส่วนรูปใหญ่ก็ทำเหมือนกันครับแนวนอนหารด้วยแนวตั้งแนวนอนหารด้วยแนวตั้งนะครับสามเหลี่ยมคล้ายนะถ้าลืมก็ลองไปทบทวนดูนะครับ นอนหารตั้งก็คือ สามสิบหารห้านะครับ อันนี้ได้เท่าไหร่ครับหกย้ายสองขึ้นมาเพราะฉะนั้นโฟกัสของเว้าคือเท่าไหร่ครับสิบสอง สิบสองเซนนะครับโฟกัสของเว้าคือสิบสองเซน แสดงว่าระยะตรงนี้คือสิบสองเซนนะครับระยะตรงนี้คือสิบสองเซน ถ้าระยะตรงนี้คือสิบสองเซนแสดงว่าระยะตรงนี้คือเท่าไหร่ครับสามสิบลบสิบสองมันก็จะได้ สิบแปดถูกไหมสามสิบลบสิบสองก็ได้สิบแปดเซนนี่คือคำตอบครับนี่คือคำตอบครับ อ่ะยังไงก็ฝากไปทบทวนด้วยนะสำหรับข้อนี้นะ โอเคนะครับแสงขนานวิ่งมาปั๊บนะครับนะตกกระทบเลนส์นะครับแน่นอนว่ามันต้องไปตัดกันที่โฟกัสของมันใช่ไหมถ้าไม่มีเลนส์เว้าเนี่ยมันต้องไปตัดกันที่โฟกัสของมันก็คือระยะสามสิบระยะสามสิบแต่ทีนี้เขาเอาเลนส์เว้ามาใส่ นะครับแล้วปรากฏว่าลำแสงเนี่ยนะครับมันเป็นลำแสงขนานและความกว้างของมันเนี่ยมันคือ สองเซนความกว้างตรงนี้คือสองเซนนะครับโจทย์ต้องการหาว่าระยะ x ตรงนี้มีค่าเท่าไหร่ นะครับก็ไม่ยากนะครับเรารู้ตรงนี้สามสิบเราต้องการหา x ตรงนี้เราต้องไปหาโฟกัส f ตรงนี้ก่อนหาระยะตรงนี้ก่อนระยะตรงนี้ก็คือโฟกัสของเว้า นะครับเพราะอะไรรู้ว่าโฟกัสของเว้าเพราะว่าตรงนี้เป็นลำขนานนะครับลำแสงนี้ต้องพุ่งเข้าหาโฟกัสของเว้า มันจึงจะเบนออกเป็นลำขนานได้โอเคนะจุดตรงนี้คือโฟกัสของเว้านะครับหาจากอะไรล่ะระยะตรงนี้ มันเป็นสามเหลี่ยมสองรูปซ้อนกันอยู่รูปเล็กกับรูปใหญ่ก็ใช้สามเหลี่ยมคล้ายไงนะครับนะอันนี้แนวนอนหารด้วยแนวตั้งนะครับ แล้วก็รูปใหญ่ก็แนวนอนหารด้วยแนวตั้ง ก็ f เว้าก็มีค่าเท่ากับสิบสองเซน เรารู้ว่าระยะตรงนี้สิบสองเซนตรงนี้สามสิบแสดงว่าตรงนี้ก็ต้องเป็นสิบแปดเซนถูกไหมนะครับอ่ะฝากกลับไปทบทวนด้วยนะครับ